อันนี้ก็เป็นการทดสอบถ่ายกลางคืนนะครับของ Redmi K30 Pro Zoom Edition นะครับ อันนี้เนี่ยถ่ายความชัดเนี่ยในระดับ 4K 30 เฟรม per second นะครับ ก็ลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวคิดว่ารู้สึกที่ผมลองเดินถ่ายดูนี่รู้สึกว่ากันสั่นเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมาก แต่ว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยถ่ายในที่แสงน้อยมากๆเนี่ยมันก็จะทำได้ ตามสไตล์ของมือถือ ทั่วๆไปนะครับ ก็คือพวกกันสั่นเนี่ยก็จะทำงานโดย EIS นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเดินดูให้เอามาเล่นอะไรอยู่พี่จุ๋ม มาเล่นอะไรอยู่
ตัวอะไรไม่รู้เนี่ยที่กินเมื่อกี้เนี่ย
เอามันกัดลงมาได้แล้วเหรอ
ตอนนี้เนี่ยไก่อยู่เนี่ย
Oh no
ไอ้ท้องติ่งเลย กัดแล้วมันก็เหวี่ยงทิ้งกัดแล้วมันก็เหวี่ยงทิ้ง ติ๊งโอ้โอ้โอ้ตัวอะไรวะเนี่ยกัดแล้วก็เหวี่ยงทิ้งเห็นปะ
โอ้เฮ้ย
โอ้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 
เฮ้ย
โอ้ตัวอะไรวะ
กลัวมันโดนต่อยอะดิ
ตัวอะไรวะโอ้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 
เนี่ยครับก็ลองดูว่าการโฟกัสเป็นไงบ้าง
ตัวแมลงอะไรไม่รู้ โอ้พระจันทร์เดินหงายเนอะ
เดี๋ยวจะลองดูโฟกัสตรงนี้นะครับ ก็ยังโฟกัสดี
ไม่ตายตัวนี้ไม่ตายด้วย
นะครับแล้วพอกัด หมาโฟกัสได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ อันนี้ก็ดูเพลินๆไปดูน้องหมา
เล่นใหญ่เล่นใหญ่
มันกระโดดมานี่แล้วอะ
เห็นแล้ว
อยู่นู่นแล้ว
เห็นแล้วเนี่ยมันเห็นแล้ว มันเหวี่ยงไงกัดแล้วมันก็เหวี่ยง เนี่ย
แต่ว่าการ
กัดไปแล้วกัดไปแล้ว
อ้าว
เหมือนมันเล่นน่ะ
การจับโฟกัสก็ถือว่าทำได้ดีมาก
มันเหมือนมันเล่นน่ะเนี่ย มันไม่เห็นยังไม่เห็นตายแล้วมั้ง
น่าจะยังนะ แต่ว่ามันมองไม่เห็นมั้ง
มันมองไม่เห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ย ว้าวว้าวว้าว นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็จะลองถ่ายไปเรื่อยๆ นะครับ พอกลางคืนนี่สังเกตว่ามันจะติดขอบแดงนิดนึงนะครับ แต่ว่าการโฟกัสนี่ก็ยังถือว่า ไม่ช้ามากนะครับ สไตล์เสี่ยวหมี่เนี่ยเขาโฟกัสค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ดูนะครับ ผมจะโฟกัสที่เสา แล้วก็โฟกัส
หายใหญ่
ข้างนอกดูนี่เห็นไหมมันก็จะมีเริ่มช้านิดนึงนะครับ หาจุดโฟกัส แต่ว่าถือว่าทำได้ดีมากๆครับ ก็จะลองทำถ่ายเดินดูนิดนึง
เหนื่อยไหม
น่าจะเหนื่อย มันยังเล่นอยู่เลยอะ
เล่นเสือ มันก็เหวี่ยงไปเรื่อยอ่ะ เนี่ย เหมือนตัวอะไรก็แล้วแต่มันกัดมันก็จะเหวี่ยงของมันเล่นไปของมันไปเรื่อยอ่ะเดี๋ยวมันเหนื่อยแล้วมันก็ไม่เอาแล้วมันก็ทิ้ง เหมือนกัดจิ้งจกจิ้งจกเหมือนตายแล้วมั้งตัวเนี้ย แมงอะไรไม่รู้
แมลงปีกแข็งเนาะรู้สึก
เออตายแล้วล่ะ
ไอตอนที่หนึ่งมามันก็ไปกัดไอ้เหมือนแมลงปออะไรไม่รู้อ่ะเออ
เอาเหรอ มันแมลงวันนะบางทีนะมันนอนๆอยู่นะมันไล่งับปั๊บปั๊บปั๊บด้วยเอ๊ะเป็นไรอ๋อละ
มันกัดแมงวันด้วยเหรอ
ใช่ ที่มันนอนๆอยู่แมลงวันมาตอมมันอะ
โอ้ อันนี้มันเป็นรอตไวเลอร์ด้วยใช่ไหมเป็นผสมใช่ไหม
ผสม ผสมอะไรพี่บูผสมอะไรเนี่ย
อ๋อพิทบู
พี่ปูผสม
ไทยมั้ง
ผสมบางแก้วผสมอะไรเนี่ยมันก็เลยออกมาเป็นอย่างเงี้ย
อืม
พ่อมันอะบอกพี่ปูแท้ เออไปไหนแล้วล่ะตัวนั้นอะไม่เห็นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
น่าจะ <laughs> ยังอยู่อีกเหรอ
ไอ้มันเนี่ยอะไรไอ้ทำไมมันไม่เห็นเนี่ยเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ย ไปไหนแล้วกระโดดไปไหนแล้วไม่รู้
ถือว่าถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยผมสำหรับผมเองนะถือว่าทำได้ดีนะครับดูนะครับ
ไม่เห็นแล้ว หายไปไหนแล้วล่ะ
นี่นะครับนี่คือที่แสงน้อยมากๆแล้วนะคือ ถือว่าการโฟกัสนี่ยังทำได้อาจจะวืดวืดนิดนึงนะครับแต่ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ พอดีตอนนี้มีเวลาก็เลยมาลองถ่ายกลางคืนให้ทุกคนลองดูกันว่ามีความเห็นกันว่ายังไงนะครับ อ้าวมันเลิกเล่นแล้วเหรอ
เออแล้วมันเห็นคน
ไปดูคนเนี่ย
มันเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงแน่นอนแน่ใจอยู่
แล้วก็ พออยู่ในที่แสง ปกตินะครับใต้ไฟนีออนปกติเนี่ยก็ถือว่าชัด นะครับ ถือว่าชัดอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวจะลองพาเดินนิดนึง นี่นะครับ เดี๋ยวอาจจะมีการเปรียบเทียบนะครับกับเจ้าตัว ASUS นะครับ Zenfone 7 Pro ที่ผมใช้ด้วยเนี่ยเพราะว่าเซ็นเซอร์เนี่ยเป็นเซ็นเซอร์หลัก IMX 686 นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ 64 ล้านเมกะพิกเซล ก็เดี๋ยวลองดูว่าชอบ ภาพสไตล์ไหนมากกว่ากันนะครับ โอเคถ้างั้นก็ เท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวอาจจะถ่ายทิ้งไว้นิดนึง นะครับถ้าเกิดว่าชอบ แล้วทุกคนคิดว่าการสั่นเนี่ยของเจ้าตัว 4K 6 30 เฟรม per second เนี่ยถ่ายตอนกลางคืนเนี่ย ทุกคนว่าผ่านไหมนะครับผม สำหรับดูจากในจอเนี่ยรู้สึกว่าทำได้ดี
มันไปนั่งอยู่
ไปทาง
นั่งอยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยวเดินไปดูมันหน่อยเซ นี่นะครับ ผมว่ากลางคืนเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่ชอบถ่ายกลางคืนเนี่ยคือถามว่าความคมชัดเนี่ยคงไม่ได้ชัดมาก แต่ว่าถามว่าเห็น ตัวแบบ ชัดไหมเนี่ยผมว่าทำได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับ ก็ปิดท้ายด้วย คลิปน้องหมาแล้วกันนะครับ ดู นะครับ แล้วก็ ปิดท้ายด้วยน้องหมาอีกสักทีหนึ่งแล้วกันนะครับ น้องหมากินน้ำ ก็ไม่น้องแล้วล่ะก็ตัวใหญ่แล้ว ผมคิดว่าถ่ายกลางคืนเนี่ยยังไงก็ เสี่ยวมี่ทำได้ดีนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะต้องมาลองเปรียบเทียบกันกับเจ้าตัว ASUS ดูนะครับ ว่าตัวไหน ทำได้ดีไม่ดีมากกว่ากันนะครับ วันนี้ก็เป็น ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ทุกคนคิดว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เจอกันในคลิปหน้า วันนี้เสือเสือนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมใส่หน้ากากด้วย แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย นะครับ สวัสดีครับ Peace
มันเห็นจิ้งจกทางขวามันพก ปุ๊บ กัดตานั่งลง เว้ง เว้งไหนมันตัวอะไรวะ นี่มันเห็นตัวอะไร ตัวอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย
ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ
เฮ้ย
ตัวอะไรตัวแมงอะไรวะนี่